สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ มาชมไม้มงคลสวยๆ ที่ป้าปลูกไว้บ้างค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือรวยล้นฟ้าค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ รวยล้นฟ้า สวยมากค่ะ ต้นเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ใบก็จะเป็นช่อแบบนี้ มีดอกเหมือนกันค่ะ ดอกเหมือนรวยไม่เลิกนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะ สวยสวยมากค่ะ อันนี้แสงเงินแสงทองค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ป้าตัดออกจากเง่าเก่าเขาเนาะแล้วก็มาจิ้มไว้เนี่ยค่ะ สวยค่ะ ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านเราค่ะ แสงเงินแสงทอง อันนี้ กวักใบโพค่ะ ทุกคนนะคะ กวักใบโพสวยค่ะ กวักเงินกวักทอง กวักสิ่งดีๆค่ะบ้านเราค่ะ เป็นสิริมงคลกับบ้านเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ไผ่มังกรทองค่ะ ไผ่มังกรทองก็เป็นพุ่มแล้วค่ะ สวยค่ะเนี่ยค่ะ สวยงาม เนี่ยค่ะ สีเหลืองค่ะ อันนี้เป็นพญาแย่แย่ค่ะเนี่ยค่ะพญาแย่แย่ก็เริ่ม แตกกิ่งแตกก้านสาขาสวยงามค่ะ ค่ะ มาดูซิตอนเย็นนี่มันจะมักมีน้องหนอนค่ะทุกคน นี่ไงเจอตัวแล้ว นี่ค่ะ เจอตัวแล้ว ถ้าไม้มงคลเนี่ยเราไม่ดูก็ไม่ได้นะคะ หนอนค่ะทุกคนหนอน จะมีหนอน นี่ค่ะ มินิค่ะมินิของป้าสวยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นไผ่มังกรทองค่ะนี่ค่ะ อันนี้เล็บคุดด่างค่ะ เล็บคุดด่าง รวยล้นฟ้า อันนี้รางเงินรางทองค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ รางเงินรางทอง อันนี้ว่านพญาใหญ่ค่ะนี่ค่ะ ใบสวย ว่านพญาใหญ่ค่ะ บัวสันโดษค่ะ มาทางนี้บัวสันโดษค่ะ บัวสันโดษมาขึ้นมาทางนี้เป็นมินิค่ะ สวยค่ะ มาด้านนี้ค่ะ สวยๆนี่ค่ะ สวยๆป้าปลูกไว้เป็นสิริมงคลกับบ้านเราเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น กวักจักรพรรดิค่ะ คงจะไม่พอน้ำค่ะเนี่ยค่ะ ดูรดน้ำไม่ถึงแห้งแห้ง รดน้ำไม่ถึงค่ะ อันนี้ อะไรอ่ะ อันนี้อะไรนึกชื่อไม่ออกนะคะ อันนี้เป็นพญาเย่เย่ค่ะ พญาเย่เย่ สวยงามค่ะ พญาเย่เย่แล้วลงมาด้านนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบัวสันโดษค่ะบัวสันโดษ มาด้านนี้ นี่ค่ะ เสน่ห์จันดำป่า เศรษฐีเรือนทองค่ะอันนี้เป็นกลุ่มไม้ใบสวยๆค่ะ เป็นกลุ่มไม้ใบสวย นะคะ ด้านนี้ก็เป็นนางคุ้มค่ะ นางคุ้มคุ้มบ้านคุ้มเรือน มีสองกระถางเนี่ยค่ะสวย ใบสวยมากๆนะคะ ใบสวยใบเป็นมันวาว นะคะสวยงาม อันนี้ก็กวักเหมือนกันค่ะอันนี้ก็กวัก ค่ะ อันนี้รวยทรัพย์ค่ะ รวยทรัพย์ สวยๆค่ะสวย เศรษฐีเรือนทองเนี่ยค่ะ เศรษฐีเรือนทองเมื่อเขาสูงเขายาวก็เราก็ตัดเอายอดเขาจิ้มค่ะแล้วเขาก็จะได้แตกหน่อให้เราค่ะ มาลงมาด้านนี้คอนโดนางฟ้าค่ะคอนโดนางฟ้า ค่ะ มาด้านนี้อันนี้เป็น พญาจงอางค่ะเขาบอกปลูกไว้งูเงี้ยวงูอสรพิษไม่เข้าบ้านเราค่ะนี่ค่ะเขาสูงค่ะเพราะว่าเขาอยู่ใต้ต้นต้นเออเออร่มสแลมเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เลยต้องมัดไว้แบบนี้ค่ะมัดใส่หลักไว้ ใบเขา ล้มเอ็นไปทั่วค่ะเนี่ยค่ะใบเขาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะกระดูกกลางของเขาก็สีขาว เด่นชัดมากค่ะเนี่ยค่ะสวย สวยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พญาจงอางค่ะ นี่ก็เป็น พญาแย่ๆต้นใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ กระถางใหญ่ เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่ม ไม้มงคลที่เป็นไม้ใบค่ะ ป้าก็สะสมทีละต้นสองต้น ก็ได้ประมาณนี้ละค่ะ ก็สวยงาม เอาไว้ชม ตอนเช้าตอนเย็น เวลา ทำงานเหนื่อยๆหรือว่า ดู เอ่อโทรศัพท์มากก็ออกมาผ่อนคลายสายตาค่ะมาดู ต้นไม้มงคล เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อสายตาเราค่ะกล้ามกล้ามเนื้อตาเรากล้ามตาเราค่ะ ดูเพื่อผ่อนคลายค่ะนะคะ ก็ป้าก็มาคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม แวะเข้ามาแล้วป้าก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าด้วยนะคะป้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ